ผมนักพยากรณ์ดวงดาว ผมขอแจ้งวันมงคล และวันอัปมงคล ประจำสัปดาห์ช่วงวันที่ 27 ตุลาคม ถึง 2 พฤศจิกายน 2568 ซึ่งเป็นช่วงเวลาสำคัญของการเปลี่ยนผ่านเดือน เพื่อให้ท่านสามารถเลือกใช้ฤกษ์ที่ดีที่สุด ในการทำกิจการมงคล และหลีกเลี่ยงวันที่เป็นอัปมงคลได้อย่างแม่นยำครับ วันมงคลในสัปดาห์นี้ 1. วันอธิบดี ตรงกับวันจันทร์ที่ 27 ตุลาคม เป็นวันที่เต็มไปด้วยพลังแห่งอำนาจความยิ่งใหญ่ และความมั่นคงถาวร เหมาะสำหรับการสร้างรากฐานที่มั่นคง 2. วันธงไทย วันศุกร์ที่ 31 ตุลาคม เป็นวันแห่งชัยชนะ ความสำเร็จ และความรุ่งเรือง เป็นวันที่ดีที่สุดในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ส่วนวันอัปมงคลในสัปดาห์นี้ วันอุบาท ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 30 ตุลาคม เป็นวันที่อาจเกิดความติดขัด อุปสรรค หรือเรื่องที่ทำให้เสียหายได้ง่าย และวันโลกาวินาศในสัปดาห์นี้ ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 2 พฤศจิกายน ซึ่งเป็นวันที่มีพลังงานด้านลบสูง อาจนำมาซึ่งความพินาศ สูญเสีย หรือความไม่ยั่งยืน จึงไม่ควรทำพิธีมงคลและสิ่งใหม่ ห้ามเปิดกิจการ ห้ามทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ห้ามทำพิธีแต่งงานในวันอัปมงคลทั้งสองวันดังกล่าวมานี้ สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านใช้ชีวิตอย่างมีสติ เพื่อนำพาความสุขมาสู่ชีวิตครับ การกด Subscribe ในวันนี้จะช่วยเสริมบุญกุศลให้ทุกท่าน จึงขอให้ท่านได้ผ่านพ้นอุปสรรคของชีวิต และเดินหน้าสู่ความก้าวหน้าต่อไปด้วยเทอญ